มาเบิง เพิ่นเกี่ยวข้าวหรือเกี่ยวหญ้า หรือเกี่ยวต้นไม้ อันนี้นะ นาแม่หนูกายเด้อนี่เด้อ
เออ
นาแม่หนูกาย
เป็นลมแล้ว
แม่นข้าวหรือแม่นหญ้า
เจ้าของมันป่วยเงื่อนมันทำท่าป่วยอย่างหนาว
เจ้าของป่วยมาบ่ได้ เอา อัน หญ้าต้นสโหนหลายกว่าข้าว เอาผู้ลางคนก็อัน นั่งเรียกเอาเทียละห่วง
ไม่ไหว
1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ย คนเกี่ยวเพิ่นฝากบอกว่าจังได ถอดแม่ โอ้ หม่องนี้เห็นได้ไว้เจ้าของเพิ่นมาสาวเอาติ เนี่ย ต้นไม้ทับแหมต้นไม้ทับแหมยากายเอ้ย
เบิ่งเอารถติ เจ้าที่มาหาเก็บเอารถเด้อบ้านนั้นเพิ่นเก็บไว้แล้ว
เจ้าเอาเตี้ย
หาเก็บเอารถ เก็บหัวเอา ตาหน่อยเอาห้อง
ตาหน่อยมาเก็บเอาติ
เด็ดหัวเอาเด้อบัดนี้เพิ่นเก็บแล้ว
มาเบิ่งมาเบิ่งว่าซั่น
ซอยกัน
มาเบิ่งซอยกัน ถ่ายไปเพิ่นก็สิเห็นบ่เนี่ย ตาก็บ่ดีนี่
แม่นยังสูแม่นยังสูติ
ต้นหญ้าต้นไม้หลายกว่าข้าว ซุมมันล้มตีต้นไม้ล้มทับ แต่ว่าซุมมันยืนมันก็พอเลือกได้อยู่แล้ว
เบิ่งนี่มันเช้าเอายังเนี่ย
สาวเอาอะไร
เช้าหนาเช้าหลังนี่นี่บ่มีคนเห็นคนเขานี่ เพราะว่าเขาจมอยู่ในท้องข่อยอืดแล้ว
จมทั้งเกี่ยวไปกันแล้วไป
พวกเจ้าที่หลังที่ผ่านมาเจ้าก็เบิ่งที่หลัง มันซ้ำใดล่ะทั้งคนมันปากบ่ออกแล้วทั้งเหม็นเหม็นยันขี้
ฮะ
เหม็นฮอดขี้เขาเอาขี้มาถิ่มใส่ขี้หมอลำ
เหม็นฮอดขี้ นั่นเวทีหมอลำหานหมอลำเป็นเดินเดิน ลำแล้วก็เอามาถิ่มไว้ให้ เจ้าภาพ ในไฮ่นาแม่เนาะ โอ้ย เฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมเฮ็ดเวรแท้
เอาเซาเด้อเซาเด้อผู้ใดเป็นสารบาทยังไม่เป็นสารบาทเด้อ
มันสิเป็นสาระ2 บาทเด้
นั่นเราบอกว่าจะฆ่าเราฆ่าแดด
กินเหล้าถึงหัน มองนี่ไข่แน่นี่ เลาะคันแท้นะนี่ไข่แน่ แต่ว่าอยู่กลางนี่ โอ้ยหญ้าหลายแฮง เอาฝากบอกเจ้าภาพว่างใดก็ปีหน้าจะเฮ็ดเด้อว่าติ ปีหน้าจะเฮ็ดเด้อว่าซั่นมันยาก มันยากแขก
แขกก็ยังหลีกเลี่ยงบ่ได้ คันหลีกเลี่ยงได้หลีกแล้ว
ของเงิน ของแขกก็บ่ทันได้เกี่ยวเด้นะแขกก็บ่ทันได้เกี่ยว มาซอยทางนี้ก่อน บ่ถ่ายคลิปวิดีโอ ฟังไว้เด้อแม่ยายกายเด้อเซาเฮ็ดเด้อปีหน้าเพิ่นบอก คันสิเฮ็ดให้เป็นแปลนก็นี่ซั่น จ้างแพงๆเพิ่นก็บ่อยากได้ เพิ่นย้านเจ้าของนาอั่นบ่ได้หยัง มีแต่ค่าจ้างเบิด เพิ่นก็เป็นธรรมอยู่เด้เพิ่นก็ยุติธรรมอยู่เด้ ย้านเจ้าของนาเปลือง ย้านบ่ได้หยัง <laughs>
กระตามันด้วยกระตามันเด็ดหัวใส่ยุ
นี่เราย่างดูแลแล้วจะเป็นไงอีกล่ะ
อีหลีล่ะทวี
แต่เรายืนตากแดดแล้วก็แพงแล้ว
เออ
ไปยังมาปฏิกองเสียล่ะ เดี๋ยวเราย่างดูแล
กินพาราไปวังหันเด้อ
แต่หมวกเรายังบ่ใส่
<laughs> เอาฝากฮอดยายกายเจ้าของนาเด้อแม่หนูกายเด้อ สำหรับคลิปนี้ พอส่ำนี้ก่อนเนาะ สวัสดีจ้า